แกะกล่องรองเท้า Chinese อี พี สาม ซึ่งรอบที่แล้วนะคะ ก็จะมีเป็นสีนูดแล้วก็สีมอคค่า แต่รอบนี้เป็นสีดำ เดี๋ยวมาดูว่า Chinese สีดำเป็นยังไงค่ะ เริ่มค่ะ กรรไกรก็เล็กมาก งงคุณแม่ เป็นไซส์นี่เลย ไซส์สิบ หรือว่าไซส์สี่สิบเอ็ดนั่นเอง โอเค เปิดกล่องออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ กระดาษห่อแบบนี้เลย สีดำนะคะ รอบนี้เป็นสีดำ อ่า my god ซึ่งเจ้า Chinese Laundry นะคะ นอกจากจะเป็นรองเท้าที่นางงามทุกคนอยากจะมีไว้ในครอบครองแล้วเนี่ย นอกจากข้อดีที่มันทำให้สวยใส่สบายแล้วเนี่ย ข้อเสียมันก็เหมือนกัน ข้อเสียแรกที่ผมเจอของคุณแม่ Chinese Laundry เนี่ยก็คือด้วยความที่พื้นรองเท้าชีตรงนี้เป็นสีขาวมุก ขาวแบบอุ๊ย นิ่มมาก ดูแบบน่าสัมผัสมาก พอมันโดนกับเหงื่อ หรือเจอกับสิ่งสกปรกของเท้าเรามันก็จะส่งผลให้รองเท้าเป็นแบบนี้ นี่คือ ก่อนและหลัง ซึ่ง โลโก้ก็หาย ตัวหนังสือก็หาย ส่วนข้อดีของคุณแม่ Chinese เลยก็คือว่า พอฝึกใส่ไปนานๆน่ะ สบายว่ะ ตอนแรกที่อมที่อมเคยทำคลิปรีวิวไปใช่ไหมมันมีความปวดข้อเท้า มันมีความแบบว่าเกร็งขาตึงข้อเท้าอะไรเงี้ย แต่พอผ่านจุดนั้นไปได้เนี่ย มันก็จะมีความสบาย รู้สึกว่าอุ๊ยแบบใส่แล้วมีความมีความทรงตัวง่าย มีความสบายเดินง่าย full turn ง่าย เนื่องจากว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยจะมีความเปิดหน้าตรงนี้ พอมันเปิดหน้าตรงนี้อย่างที่บอกรองเท้าส้นสูงอะไรก็ตาม ถ้ามันเปิดหน้าตรงนี้แบบถูกจังหวะแบบ ความโค้งมนองศามันได้อะไรเงี้ยในการหมุนตัวในการทรงตัวมันจะมีความพริ้วและมีความใส่สบายเดินง่าย อันนี้คือข้อดีของชี รู้สึกว่าต่อไปก็จะใส่สีดำบ่อยหน่อยในช่อง ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปการรีวิวรองเท้า Chinese ค่ะสำหรับคู่ต่อไป สีต่อไปก็อาจจะเป็นสีเงินนะคะจากว่าสีเงินที่เรามันที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันมันสามปีแล้ว แล้วมันก็มีความหมองเก่า ซึ่งถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะได้แบบสีเงินคู่ใหม่ ซึ่งสีเงินเนี่ยมันจะขึ้นกล้องมาก แล้วมันจะแบบว่ามันจะทำให้เท้าเราดูสวยมาก ก็ฝากพิจารณาหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ